ไปแม่
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับผม สำหรับผมนะครับ Y ทู เค วิบากบ้านๆครับ มาพร้อมกับ ปู่ซิ่งนะครับ วิบากบ้านๆแล้วก็น้อง ช่างอเนก วิบากบ้านๆนะครับผม วันนี้เรามาสามสามคนด้วยกันนะครับสามคนนะฮะที่จะไป ทำภารกิจนะครับ
Okay.
เราจะไปทำภารกิจนะครับ ช่วยเหลือ รถวิบากบ้านๆนะครับ ของท่านพี่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ ที่ได้เสียอยู่กลางป่าลึกนะครับ เรายังไม่ทราบอาการนะครับว่า รถคันที่เสียวิบากบ้านๆที่เสียอยู่ในป่าลึก จะมีความเสียหายมากน้อยแค่ไหนนะครับ
What? What the fuck?
ไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ออกมาได้นะครับ ติดอยู่ในป่าลึกเลยนะครับ
Oh no!
ก็เลยดูรีวิวเล็กๆน้อยๆแล้วก็ไปพูดคุยกับอีกสองท่านโอเค
สวัสดีครับสวัสดีปู่ซิ่งครับปู่ซิ่ง
สวัสดีครับ คุณลุงปู่ซิ่งนะครับ
ครับ
มาพร้อมกับม้าดำขำสะอื้นเจ้าเดิมนะครับ
ครับ
คู่ใจคุณลุงปู่ซิ่งนะครับ วันนี้ไปอะไรนะครับ ไปช่วยเหลือเนาะ
ไปเสื้อเหลือเสื้อเหลือ
เจ้าเทน่า
ท่านผู้ช่วย
ครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนาะ
ครับครับครับ
คุณลุงปู่ซิ่งจะบอกหลายรอบนะ เอฟ ซี นะครับท่านไหนนะฮะ
ปู่ซิ่งปู่ซิ่ง
ที่ต้องการต่อเติมบ้านสร้างบ้านนะครับ หรือ ซ่อมบำรุงรักษานะครับ ทุกอย่างทุกส่วนนะครับ ตั้งแต่หลังคาจนถึง ตีนเสาเลยนะฮะ ติดต่อมาได้เลยนะครับ คุณลุงปู่ซิ่งครับ ราคากันเองสอบถามได้นะครับ ตามหน้าเพจแล้วก็เบอร์โทรที่ผมแปะไว้นี้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมอ่ะหน้าเพจและเบอร์โทรปู่ซิ่งมาเลยครับผมมา ชึบ โอเคครับผมนั่นแหละครับผม ก็โทรติดต่อสอบถามได้นะครับแก้ไขปัญหาบ้านหลังคารั่วอะไรก็ติดต่อได้เลยนะครับฝาผนังแตกร้าวนะครับปูกระเบื้องตั้งแต่ยันตีนเสาจนถึงหลังคานะครับติดต่อมาได้นะครับผมครับท่านต่อไปครับผม น้องช่างอเนกแอนด์เซอร์วิสนะครับสวัสดีครับผมน้องช่างอเนกครับ วันนี้มากับพร้อมกับเจ้าเสียวสุดนะฮะ คันนี้คันเดิมนะครับคู่ใจช่างอเนกนะครับ โอเคนี่แหละครับคือช่างที่จะเข้าไป นำเจ้าเทน่าที่เสียอยู่กลางป่าลึกออกมานะครับอุปกรณ์เตรียมพร้อมนะช่างเนาะ
พร้อมครับ
โอเคครับผมโอเคพร้อมแล้วเราก็พร้อมที่จะเดินทางนะขอเสียงปรบมือกับทีมงาน Y ทู เค ผมได้อีกทีนึงครับผม สัดๆเลยนะฮะอ่าช่างพยัคฆ์ขาวเช่นเดิมนะครับผมผู้ใจ Y ทู เค ครับ ถ้าท่านไหนนะครับที่ชอบนะครับ แล้วก็จะดูการจัดทรงนะครับงาน DIY นะครับก็ย้อนเข้าไปดูได้นะบนแถบสีขาวด้านบนนี้นะครับแถบสีขาวด้านบนที่ผมแปะไว้นี้นะครับตัวหนังสือบนแถบสีขาวขั้นตอนการ modify ขั้นตอนการจัดทรงนะครับ DIY นะครับตั้งแต่เริ่มจนถึงจบนะครับคันนี้ครับผมเป็นโซนิกนะครับ โซนิกหนึ่งสองห้านะครับ ไปรับชมกันได้นะครับตามคลิปนะครับผมมีสี่ อี พี ด้วยกันนะครับโอเคก็ไม่ให้การเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยนะครับผมเส้นทางอีกระยะทางอีกไกลนะครับหลายกิโลเลยนะครับเข้าไปในป่าลึกอีกครับเดี๋ยวไปเจอกันในป่าแล้วผมไป let's go ครับติดตามชมการเดินทางอันโหดมันฮาได้เลยนะครับไป let's go ครับผม ครับสำหรับเส้นทางนะครับผมท่านผู้ชมครับ ก็จะลำบาก พอสมควรนะครับ เนื่องจากฝนตกนะครับ พายุเข้าช่วง ช่วงกลางเดือนตุลาคมนะครับ ที่เรามานะครับ โหดน่าดูนะครับผม อันนี้เป็นลูกต่างประเทศนะครับ เป็นต้นลูกต่างประเทศนะครับท่านผู้ชม เป็นลูกฝรั่งลูกฝรั่งเป็นลูกฝรั่งนะฮะ ลูกฝรั่งแจ้นะครับ ลูกเล็กๆนี่นะครับ หากินยากมากเลยนะครับ ถ้าไม่ขับรถวิบากบ้านๆเข้ามาไกลขนาดนี้ก็ไม่ได้กินนะครับผม เพราะแถวๆหมู่บ้านก็ฟันทิ้งหมดแล้วนะฮะ
Okay.
เป็นต้นลูกต่างประเทศนะครับ ต้นลูกฝรั่งนะครับผม ฝรั่งแจ้นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเดินทางกันต่อเลยครับผม นี่คือต้น ต่างประเทศนะครับ ต้นลูกต่างประเทศนะครับผม ต้นฝรั่งฝรั่งแจ้ครับผม ไปต่อเลยครับผม Let's go โหดจริงฮะ โหดน้ำมันนะครับผม และฮาด้วยนะฮะ ที่สำคัญมันและฮานะฮะ โดดเล็กน้อยนะครับผม โดดเล็กน้อยนะฮะ เสียวสุดทำอะไรครับเสียวสุด เสียวสุดทำอะไร โอ้โห มา ไม่ธรรมดา เอ้า สวัสดีครับ โอ้โห สวัสดีครับผม ยังไงครับยังไง โอ้โห มุ่งหน้าไปก่อนแล้วนะครับ สำหรับแขกรับเชิญทีมงาน Y2K นะครับวิบากบ้าน มุ่งหน้าไปก่อนแล้วนะครับ โอเคครับไปไปกันต่อเลยครับผม เสียวสุดโชว์ลีลาเรียบร้อยนะฮะ มา let's go เอาเส้นทางที่เรามานะครับก็จะเป็น ทางเส้นทางเลาะลำห้วยเข้าไปนะครับ โอ้ โห โหดมากนะครับ แต่มันนะครับ โหดและมัน น้ำกระจายนะครับ จะลื่นนะครับผม แต่ไม่ถึงกับตกหนักนะครับผม โอ้โห ต้องก้มๆเงยๆนะครับ ก้มต่ำเข้าไว้นะฮะ สุดยอดครับท่านผู้ชม อะไรฮะช่างอเนกชีโบชีเบอะไรนะ มั่วแล้วนะ <laughs> โอ้โห มีชนพักเท้าเล็กน้อยนะครับ หวาดเสียวมากเลยนะท่านผู้ชมครับผม โอ้โห สุดยอด ถึงแล้วนะครับ ต้นทุเรียน จุดนี้คือต้นทุเรียนป่านะครับ ก็ยังคงสภาพดีนะครับสำหรับเจ้าต้นทุเรียนต้นนี้นะครับผม สำหรับคลิป คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ในการบุกลุยฮา และมันนะครับ ย้อนกลับไปดูได้บน แถบสีขาวนะต้นสือแถบสีขาวด้านบนจอนี้นะครับ ต้นทุเรียนป่านะครับ ผมออกลูกดกมากนะครับสำหรับปีนี้ออกไปแล้ว สี่สิบถึงห้าสิบ ลูกนะครับ เดี๋ยวปีหน้าได้รับชมแน่นอนนะครับเจ้าต้นทุเรียนต้นนี้เวลาออกลูกนะเดี๋ยวมาถ่ายทำให้ดูครับผมไปต่อครับผมไป โอ้ถึงแล้วนะครับเห็นแล้วนะครับ แวบๆอยู่ตรงนั้นนะครับผม ไกลมากนะครับท่านผู้ชม โอ้โห อยู่นี่นี่เองนะครับ โอ้โหเจ้าเทน่าวิบากบ้านๆนะครับ มาถึงแล้วนะครับโอ้โหระยะทาง ไกลมากนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะผม ตอนนี้เวลาก็สี่โมงเย็นแล้วนะสี่โมงเย็นกว่าๆนะครับ ช่วงเย็นนะครับช่วงเย็นใช่ไหมครับผู้ซิ่งคันนี้นะ คันนี้นะครับผมโอเค โอเคครับเดี๋ยว ไปติดตามชมกัน สอบถามอาการป่วยของเจ้าเทน่าคันนี้กันเลยนะครับผมไป let's go ครับผม มาสุดจริงครับ แล้วก็นี่ก็เป็นเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือ ของ ช่างน้องช่างอเนกนะครับเตรียมมานะครับผมอยู่ในถุงพลาสติกเพื่อห่อหุ้มนะครับกันฝนด้วยแล้วก็ กันคนถามกันคนถามด้วยนะฮะ <laughs> กันคนถามด้วย เยอะแยะนะครับเครื่องมือครบมือนะครับผม เพื่อที่จะ มารักษาอาการป่วยของเจ้าเทน่าฮอนด้าเทน่าคันนี้นะครับวิบากบ้านๆเช่นเดียวกันนะครับของท่านพี่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ ที่ได้นำเข้ามานะเพื่อ ใช้ชีวิตตามวิถีชาวบ้านนะครับนำวัวควายมาดูแลอยู่ในป่านะครับ เพื่อไม่ให้รบกวนในแหล่งชุมชนนะครับ ก็เป็นการเลี้ยงวัวควายตามแบบวิถีชาวบ้านนะครับ อีกอาชีพหนึ่งนะครับที่ เป็นอาชีพที่สุจริตนะครับ ทำมาหากินโดยสุจริตนะครับ
Okay.
ตามวิถีชาวบ้านนะครับโอเค
Okay.
ไม่ต้องน้ำลายมากมายนะฮะเดี๋ยวช่างน้องช่างอเนกก็ทำการม้างม้างม้างนะ ทำการม้างกาบออกนะครับน้ำม้างเปลือกแกะถอดเปลือกนั่นเองนะครับผมภาษาบ้านโคกก็จะเรียกว่าม้างนะฮะ ม้างก็แปลไปอีกอย่างหนึ่งก็คือการทำลายนะฮะ <laughs> ม้างหรือทำลายนะฮะใช้ได้หมดนะครับ บอกแล้วนะครับถ้าได้เรียนรู้ภาษาบ้านโคกจะเป็นภาษาที่น่ารักมากนะฮะ <laughs> เป็นตาฮักจังเลยนะครับ เป็นตาฮักคอก โอเค อันดับแรกช่างอเนกก็จะมุ่งประเด็นไปที่อะไรนะครับยางก่อนยางก่อนยางก่อนใช่ไหมครับ ที่จุกลมหรือเปล่าครับ <laughs> เราเล่นนะฮะเราก็จะมุ่งประเด็นไปที่อันดับแรกนะครับที่คาร์บูเรเตอร์ก่อนนะครับเป็นน่าจะเกี่ยวกับระบบน้ำมันนะครับผม
Okay.
อาจจะต้องแก้ไขระบบน้ำมันนะครับผม งานช้างช้างก็มา โอเคครับเดี๋ยวชมบรรยากาศภาพนิ่งไปเรื่อยๆนะครับสำหรับการแกะ ถอดเปลือกนะครับของเจ้าเทน่าคันนี้นะครับเพื่อที่จะเช็คระบบน้ำมันนะครับผม ตามเส้นทางที่เราเข้ามาก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับในคลิปนะครับโอ้โหสุดยอดจริงครับโหดมัน โหดมันมากเลยทีเดียวนะครับ สุดยอดครับเจ้าพยัคฆ์ขาวบอกสบายๆนะครับทำมีดหายนะฮะ เดี๋ยวต้องไปตามมีดนะมีดผมหายไปแล้วนะมีดคู่ใจ ล่วงรถหายไปนะครับโอ้ยทาง ทั้งโหดทั้งมันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวชมบรรยากาศการถอดตามแบบฉบับของ Y ทู เค นะครับตามภาพนิ่งต่อไปนะครับผม เดี๋ยวขอพักหน่อยสักแป๊บนะครับไปผม ไปครับผม let's go ครับผม
Okay.
ท่านผู้ชมครับนี่นะครับรื้อออกมาแล้วนะครับสภาพโอ้โห ดูนะก้นกาของคาร์บูเรเตอร์นะครับ เนี่ย โอ้โหดูครับ ตันด้วยนะครับไหนต้องใช้ โอ้โหมิดเลยนะครับ มืดตื้อ ตันด้วยนะครับน้องอเนกก็ใช้ลิ้นเลียก่อนนะฮะ แก้ปัญหาด้วยการใช้ลิ้นเลียนะครับอ่ะเหลาไม้มาแง่ออกนะครับ เหลาไม้มาแง่ๆออกก่อนสีแง่ๆดูนะฮะ โอ้โห เจ้าบักเทน่าคันนี้สุดยอดเลยนะครับเข้ามาไกลมากนะครับจากที่จุดที่เปิดคลิปนะครับเข้ามา เดินทางเข้ามาประมาณสองชั่วโมงครับร่วมสองชั่วโมงได้นะครับ ในการขับรถเข้ามาในป่าลึกนะครับ ประมาณสองชั่วโมงนะเนาะลุงปู่ซิ่งครับเนาะ
สองชั่วโมงประมาณสองชั่วโมง
สองชั่วโมง สองชั่วโมงนะครับ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
นะครับใครอยากต่อเติมบ้านสร้างบ้านก็ติดต่อที่คุณลุงปู่ซิ่งนี่เลยนะครับสำหรับเบอร์โทรก็อยู่ท้ายอยู่ต้นคลิปนะ
ออกแล้วเห็นก้อนเบลอเฮอเลยซ้ำกำปั้นนี่แหละ
โอ้ออกไปแล้วนะครับออกไปช่างอเนกเป่าออกไปดังปุ๊บไปดังปุ๊บไปดังปุ๊บหนึ่งนะครับ โอ้โห นี่แหละครับ
ตันตัน
โอ้อันนี้
ตันนมหนู
สุดยอดแล้วโอ้ยปลาหัวช่างปลาหัวช่างนะครับ What? The fuck? เอาไว้ปลาหัวช่างนี่นี่เป็นการเป็นงานนะดูนะฮะ นี่ออกมาแล้วนะครับนะโฟกัสหน่อยครับโฟกัสหน่อยนิ่งๆหน่อยครับนิ่งๆหน่อยน้องช่างโอเคนี่รูของเป็นรูอะไรนะน้องช่างเป็นรู
Okay.
นมหนูน้ำมัน
เป็นรูนมหนูน้ำมันนะฮะไม่ใช่เมียช่างนะนมหนูน้ำมันนะฮะไม่ใช่นะ ไม่เกี่ยวกับเมียช่างนะห้ามเตะต้องนะ อาจจะโดนตีนโดนตีนช่างก็ไม่ได้นะแต่กล้องอาจจะเจ็บตัวออกไปก็ได้นะฮะ สงสัยต้องได้ตัดออกช็อตนี้เอาหากันไป อ่ะขั้นตอนต่อไปน้องช่างจะทำอะไรเขานี่ เฮ็ดยังก่อนนะ
นมหนูเดินเบา
ไอ้ไอ้เฮ็ดยังก่อนเห็ดนมหนูเดินเบาอันถอดออกมาดูนมหนูนะครับใช้ลิ้นเลียอีกทีนึงนะฮะ
นมหนูเดินเบา ตันครับ
ตันอีกทีนะครับผมนมหนูเดินเบานะครับ อันนี้เป็นตัวนมหนูเดินเบานะครับเป็นทองเหลืองนะครับแท่งทองเหลืองท่านผู้ชมอยากจะดูก็ไปแกะรถที่บ้านดูไปแกะรถที่บ้านดูนะครับว่า มันเป็นหน้าตายังไงนะฮะอ่ะน้องช่างเอามาให้ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยเดี๋ยวจะกวนตีนท่านผู้ชมเดี๋ยวท่านผู้ชมจะด่าเอานะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับจะมีตัวเล็กและตัวใหญ่นะครับนมหนูน้ำมันนะครับอันนี้เป็นนมหนูเดินเบานะครับส่วนนี้เป็นนมหนูเดินไม่เบาเดินไม่เบาเดินไม่เบานะฮะ <laughs> เขาเรียกอะไรช่าง
นมหนูน้ำมัน
นมหนูน้ำมันนะฮะแล้วก็ตัวเล็กนี่เป็นนมหนูเดินเบานะครับผมโอเคครับคร่าวๆนะฮะคร่าวๆ
เอากินน้ำก่อนกินน้ำก่อนเดี๋ยว
อ่ะโอเคครับช่างอเนกก็ใช้ลิ้นเลียจนไม่รู้จะเลียยังไงแล้วนะฮะ เลียจนเกลี้ยงแล้วสะอาดแล้วนะครับในเบื้องต้น
เอาคุยคุยเยอะกินน้ำก่อน
กินน้ำ
กินน้ำกินน้ำ
ขอบคุณครับขอบคุณโปรซิ่งครับสำหรับน้ำเย็นๆชึบเข้าไปโอเค เรียบร้อยนะครับผมเบื้องต้น แก้ไขเพื่อให้นำรถออกไปข้างนอกได้ก่อนนะครับเบื้องต้น ก็เดี๋ยว ทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วเจ้าของรถก็จะ เข้ามาเอานะครับเข้ามาขับออกไปนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปชมตอนแล้วเสร็จเลยดีกว่าครับผมไป let's go ท่านผู้ชมครับก็ประสบปัญหานะครับ ประสบปัญหานะครับเมื่อถอดออกมาล้างนะครับเป่า ต่างๆแล้วนะครับจุดอุดตันต่างๆแล้วนะครับก็ไม่ติดนะครับ ทดสอบแล้วไม่ติดนะครับไม่รู้เป็นที่จุดไหนอีกนะครับเดี๋ยวต้องรื้อคาร์บูเรเตอร์ออกมานะครับเช็คอีกทีนะครับว่า บกพร่องตรงไหนหรือเปล่านะครับผม จะจะค่ำแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เวลาห้าโมงเย็นแล้วนะครับสิบเจ็ดนาฬิกากว่าๆแล้วนะครับผม เดี๋ยวต้องเร่งมือหน่อยนะครับฝนก็ตกมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับฝน พายุเข้านะครับช่วงกลางเดือนตุลาคมนะครับผมตรงนี้ที่เรามานะเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ น้องช่างอเนกก็ การรื้อคาร์บูเรเตอร์มาแก้ไขอีกทีนึงนะครับ น้ำมันก็ลงดีเนาะช่างเนาะ เออ แปลกๆนะครับทำไมไม่ติด เพราะอะไรก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้ น้ำมันก็ลงดีนะครับลงที่คาบูดี
ตันเหี้ยว
ตันอีกแล้วนะครับ อยู่กลางป่าลึกยังไงเราก็มาดูเลยครับสำหรับทีมงานช่าง ครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ชมอยู่นะครับ พื้นในพื้นที่บริเวณพื้นที่ต่างๆนะครับรถมีอาการเสียหายนะครับชำรุดอยู่ในป่าไม่สามารถนำมาได้ก็ติดต่อพวกเรามาได้นะครับพวกเราพร้อมที่จะเข้าไปช่วยเหลือนะครับ แล้วก็แก้ไขเบื้องต้นเพื่อที่จะนำ รถของท่านออกไปไปซ่อมบำรุงรักษาแก้ไขข้างนอกได้นะครับ ต่อไปนะครับพวกเราพร้อมที่จะเข้าไปช่วยเหลือทุกที่ทุกจุดนะครับ เป็นจิตอาสานะครับ ก็คือมีน้ำใจให้ ให้ไปนะครับเพื่อช่วยช่วยเหลือกันนะครับผมในตามวิถีชาวบ้านของชุมชนเรานะครับ โอเคเดี๋ยวประกอบเข้าไปอีกทีนะครับ เดี๋ยวเราเช็คดูอีกทีนะครับเพราะว่าเมื่อกี้น้องช่างเนกบอกว่ามีมีเศษอะไรไปตัน ตันรูน้ำมันอยู่นะครับผม ก็ได้ทำการแก้ไขเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวใส่เข้าไปอีกทีนึงครับผมไปติดตามชมกันต่อเลยครับผม โอเคครับผมท่านผู้ชมครับ
Okay.
นี่ไม่ใช่เป็นการพ่นยุงแต่อย่างใดนะฮะ เป็นการทดสอบเจ้าบักเทน่านะครับผม
Okay.
ก็สำเร็จด้วยดีนะครับ คิดว่าจะไม่ไม่ติดแล้วนะครับเพราะว่า
ถอดใจกันหมดแล้ว
ฝนฝนก็ตกลงมาหนักมากเลยนะครับทำให้การประกอบ ชิ้นส่วนคาร์บูเรเตอร์เข้าไปเป็นเป็นความยากลำบากมากนะครับ ต้องทำกันเป็น เกือบชั่วโมงนะครับร่วมชั่วโมงเลยนะครับ ร่วมชั่วโมงนะครับที่ทำกันอยู่ตรงนี้เพราะฝนก็ตกลงมานะครับทำให้น้ำเข้าไปผสมกับน้ำมันนะครับ ทำให้ไม่ติดนะครับแต่ตอนนี้ติดแล้วนะครับโอเคแล้วนะครับ ทำการไล่น้ำมันล้างใหม่นะครับ ล้าง ไล่น้ำน้ำออกจากน้ำมันนะครับผม โอเคครับเป็นไงครับปู่ซิ่งครับผมโอเคผ่านเนาะ
โอ้ ยอดโห หอแฮแล้วใจหอแฮแล้ว
ผ่าน ใช่
แต่ก็เป็นผลสำเร็จไปได้ดี
โอ้ ครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราพยายามนะครับมันก็จะประสบความสำเร็จตามที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ
ครับแมน แมนเลยครับ
ใช่ไหมครับปู่ซิ่งครับใช่ไหมครับ
แมนแมนครับแมน
เหม็นเลยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างอย่าถอดใจนะครับขอให้เราพยายามนะครับและตั้งใจทำมันนะครับ ผลก็จะออกมาอย่างที่เห็นนะครับ ห้ามถอดใจเป็นเด็ดขาดนะครับ โอเคครับบักเทน่านะครับ ตอนนี้โอเคแล้วครับเครื่องยนต์โอเคมาเดี๋ยวลองมา test กันดูนะครับไปไปชมการ test กันดูนะครับว่าเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูว่า เครื่องยนต์ผ่านแล้วหรือเปล่านะครับสามารถนำออกไปได้หรือเปล่าครับผมไปไปชมกันเลยครับผม let's go
ไป
ผ่านผ่าน ครับผมท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เจ้าบักเทน่านะครับของท่านพี่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับก็ได้ทำการผ่านการแก้ไขแล้วเรียบร้อยนะครับ โอ้โหพวกเราถอดใจแล้วนะครับตอนแรก คิดว่า คิดว่าจะไม่ติดแล้วนะครับ หนักเลยนะครับ ทั้งเครื่องเครื่องหลวมด้วยนะครับแล้วก็ระบบคาบูนะครับ ท่อน้ำมันคาบูระบบภายในของคาบูนะครับอุดตัน หนักมากนะครับ
เครื่องก็หลวม
เครื่องก็หลวมนะครับ โอ้โหตอนแรกไม่ติดนะครับแล้วก็ฝนมารบกวนด้วยนะครับพายุเข้านะครับทำให้น้ำไปผสมกับน้ำมันนะครับ ทำให้ ติดยากมากนะครับแก้ไขกันร่วม ชั่วโมงกว่านะครับเกือบสองชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็จะค่ำแล้วนะครับ ท่านผู้ชมนะครับที่ดูคลิปแล้วนะครับ มีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์นะครับ ในป่าลึกอะไรก็ช่างนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ ตามเบอร์โทรนะครับ ของช่างอเนกแอนด์เซอร์วิสนะครับ ผมตามที่ต้นคลิปนะครับ ย้อนไปดูต้นคลิปนะครับ ตอนเปิดคลิปนะครับ เราจะแปะเบอร์โทรไว้ให้นะครับ เราจะเข้าไปนะครับ ช่วยแก้ไขนะครับ เพื่อให้นำรัดรถรัดรถรัดรถของท่านออกมาจากป่าให้ได้นะครับ เพราะว่าพวกเราอยู่ในสายเลือดวิบากบ้านๆนะครับ พวกเราไม่ทิ้งกันอยู่แล้วนะครับ
ฝนตกฝนลินก็มาได้ฝนตกฝนลินก็มาได้
ฝนตกฝนรินเราก็มานะครับ
ช่วยกันครับช่วยกัน
ครับ เราต้องช่วยกันนะครับ อยู่ร่วมสังคมเดียวกันนะครับ เราต้องช่วยกันนะครับ จะเสียอยู่ในป่าลึกหรือยังไงก็ช่างครับ เราจะเข้าไปช่วยพวกท่านนะครับ ขอให้ติดต่อเข้ามานะฮะ ครับ พวกเราคลิปนี้นะครับ ก็ขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมอีกทีนะครับขอบคุณมากครับผม
ครับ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 
แล้วติดตามชมเราต่อไปในคลิปต่อไปนะครับ ว่าพวกเราจะไปทำอะไรนะครับ จิตอาสาต่างๆนะครับ กิจกรรมดีๆต่างๆ แล้วก็การ entertain ต่างๆนะครับ ในการในสไตล์ของวิบากบ้านของ Y ทู เค วิบากบ้านนะครับ ครับคลิปนี้เราขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
บ๊ายบายครับ Let's go!